อ่าสวัสดีครับผมก็อยู่กับ channel โอคุเกียนนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มาเล่นอะไรก็ไม่สุ่มกดอะไรก็มาเนี่ยโปรโมชั่นเอ้ยอันไหนวะนั่นนะครับ ตอนนี้ผมจะมาสุ่มไหมนี่ เดโวเนี่ย สุ่มลูกเต๋า ก็โปรโมชั่นตอนนี้ครับถ้าเออถ้าเล่นเดโววอหรือว่าทำอะไร หรือว่าเติมโปรโมชั่นก็ได้มาสุ่มเล่นฟรีๆอะก็ไม่ต้องรออะไรมากดกันเลยกว่าครับผม ผมมีสิบสองกว่าครั้งอะมาสุ่มเล่นๆกว่าครับผม อ่าได้แล้ว สองอีกแล้ว <laughs> สิบ silver coin ต่อครับผม สองรัวๆอ่ะโอ้โห อะไรเนี่ยอ่ะ <laughs> ทำไมมันสองรัวๆนั่นแหละโอ้โห เจง เนี่ยโอ้โหมี assassin ผมอยากได้มากเลย ผมไม่ได้หรอก สองอีกแล้วอะไรวะ โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย silver coin สามอันแล้วก็กบดีเดย์พาไซบัตร แล้วก็อะไรวะกินเน็กโอ้โห เฮ้ยได้อะไรวะ เออผมได้บัตร hunter อะได้ร่างผู้หญิงอะอ๋อต่อเลยกว่า มา เฮ้ยฮะ เยสผมได้กบอะโพลีวอกร่างหญิง อืมมันผู้หญิงหมดเลยนะร่าง โอ้อยากได้ดิมติด ต่อแล้วครับผม อ่ะ โอ้อีกแล้ว ขอดิอยากได้ assassin เอ้า โอ้ไม่มาเดี๋ยวสามทีครับผม อ่ะต่อ ต่ออีกแล้วเดี๋ยวสองรอบแล้ว มาต่อครับผม อีกแล้วโอ้เร็วร้าย เออยังไงดี อ่ะอีกเออ เออ เออก็อ่ะจบแล้วครับผมก็ ไม่ได้เฮียอะไรเลยครับก็คุ้มมั้ง <laughs> ถือว่าฟรีผมว่าคุ้มนะเนี่ยได้บัตรมาก็แล้วก็กบอีกตัวนึงอะ แล้วก็ silver coin อีกหน่อยผมว่าก็เยอะละฟรี ก็ใครที่ยังไม่ทำก็ไป ได้นะครับผมไปทำได้ก็ เล่นโหมดเดววอแล้วก็ โปรโมชั่นอะไรของมันอะ ทำโปรโมชั่นมานะครับผมเนี่ย ที่มันบอกมาเนี่ยครับเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยก็จบแล้วครับก็คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ก็หรือถ้าชอบมากๆก็กด subscribe ได้ครับผมก็ไปแล้วครับเจอกันครับผมคลิปหน้าบ๊ายบาย